โลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วทุกวันนี้มันไม่ได้อยู่อาศัยโดยธรรมชาติตามปกติ เทคโนโลยีใหม่มันก้าวเข้ามาบงการชีวิตเรามากขึ้น ตัวเทคโนโลยีใหม่ มันจะทำให้ ทุกคนจะต้องมีสติปัญญาในการใช้เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นทาสของมัน ในการใช้มันให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถสอนเด็กหรือชักชวนเด็กให้เริ่มทำสมาธิแล้วเขาสามารถสร้างสมาธิได้ปัญญาเขาก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้า เราให้เด็กเริ่มฝึกสมาธิ วันหนึ่งไม่ต้องมากช่วงละ5 นาที เดี๋ยวเดียวเด็กก็จะไม่เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายค่อยๆทำไป ทีละน้อยทีละน้อย วันหนึ่งเขาก็จะสามารถ ทำจิตใจของเขาให้นิ่ง และเป็นไปอย่างธรรมชาติได้ เขาก็จะเกิดสติปัญญา ความทัดเทียมในการศึกษาก็จะเกิดตามมา นี่ถามว่า แล้วต้องอายุเท่าไหร่ ผมคิดว่า อายุไม่สำคัญสำคัญถ้าเขาเริ่มรู้ เขาทำได้ เท่าไหร่ก็ได้ เมื่อเกิดสมาธิแล้วเนี่ย ทำสมาธิ มันสร้างอะไร มันสร้างสองอย่าง สร้างสติ ถามว่าโลกทุกวันนี้ที่เวลามันเกิดวุ่นวายเกิดอะไรต่ออะไร หรือทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นเพราะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ขาดสติ ถ้ามีสติบางทีก็จะไม่ทำนะไอ้ขับรถปาดหน้ากันไปแล้วลงไปต่อยเนี่ยถ้ามีสติก็จะไม่ทำเพราะจะนึกขึ้นได้ว่าผลร้ายมันจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างเด็กให้มีสติซะตั้งแต่แรก เด็กก็จะเป็นคนดี จะไม่ไปทำอะไรในทางที่เสียหาย เมื่อเกิดสติแล้วเนี่ย การเรียงร้อยความคิด มันก็จะมี ทำให้เกิดปัญญา และปัญญาที่เกิดจากการทำสมาธิ มันเป็นปัญญาที่สูงกว่าปัญญาปกติ และในที่สุดชีวิตเราก็จะดีขึ้น ติดขัดปัญหาอะไรถ้าเรามีสติ คิดไตร่ตรองได้ ปัญหาเหล่านั้นมันก็จะถูกแก้ไขได้ แล้วก็จะยังทำให้ชีวิต อยู่บนพื้นฐาน ของหลักเกณฑ์ที่ถูกต้อง และก็ในที่สุดก็จะทำให้สังคม ของเราและสังคมโลกมีสันติสุขอย่างที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านว่า